สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงตะวันเทคโนโลยี Channel นะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการเรียนรู้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซีเนอร์ไดโอด ซีเนอร์ไดโอดทำงานอย่างไรนะครับ ซีเนอร์ไดโอดรูปร่างหน้าตาตัวจริงเป็นลักษณะดังรูปด้านซ้ายมือนะครับ รูปนี้นะครับ ก็สังเกตจะมีขีดสีดำนะครับ ก็คือ ฝั่งที่เป็นขาคาโทดนะครับ ฝั่งที่เป็นขาอะโนดก็คือฝั่งนี้นะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ก็จะเหมือนกับไดโอดธรรมดานะครับ ฝั่งที่เป็นอะโนดก็ฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นคาโทด สังเกตจะมี ขีดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือจะเป็นของฝั่งคาโทดนะครับ ซีเนอร์ไดโอดทำงาน ลักษณะ จะต้องจ่ายแรงดันให้แก่ตัวมันเป็นแบบ reverse bias นะครับ หรือ แรงจ่าย bias กลับนะครับ โดยที่ทำหน้าที่ควบคุมแรงดันไฟฟ้าให้คงที่นะครับ การนำไปใช้งานนะครับ เป็นวงจร regulator นะครับ โดยที่แรงดัน วี ไอ นะครับ ก็คือแรงดัน V in ป้อนเข้ามาผ่านความต้านทาน R นะครับ drop ไว้นะครับ แซด หนึ่ง แซด ดี หนึ่ง ก็คือเป็นซีเนอร์ไดโอดนะครับ แรงดัน output นะครับ ก็คือ V วี โอ จะเท่ากับ แซด ดี หนึ่ง นะครับ ก็คือแรงดันที่ควบคุมไม่ให้เกินค่าของ แซด ดี หนึ่ง นะครับ เรามาดูที่รูปวงจรนะครับ แรงจ่าย บี หนึ่ง นะครับ เป็นแบบปรับค่าได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบสอง โวลต์ ขั้วบวกผ่านความต้านทาน R นะครับ ต่อเข้ากับ วี แซด นะครับ ซึ่ง วี แซด มีค่าเท่ากับ สิบ โวลต์นะครับ จะเห็นว่า วี เอา เท่ากับ สิบ โวลต์นะครับ ก็คือแรงดันที่ แหล่งจ่ายตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้า โวลต์ นะครับ ก็จะสามารถออกได้เป็น ศูนย์ถึงเก้า โวลต์ที่ วี เอา นะครับ แต่แรงดันที่เกิน สิบ โวลต์นะครับ นะครับ สิบ โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์ แรงดันที่ได้จะได้เพียง สิบ โวลต์นะครับ เนื่องจากว่า วี แซด ควบคุมไม่ให้เกินที่ สิบ โวลต์นะครับ แซด ดี ที่มีขายในปัจจุบันในท้องตลาดนะครับ ก็มีรักษาแรงดันอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองร้อย โวลต์ นะครับ ทนกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิวัตต์ถึง ห้าสิบ วัตต์นะครับ ถ้าเรานำซีเนอร์ไดโอดมาใช้ในวงจรการทำงานของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะเห็นว่าฝั่ง วี ไอ นะครับ สมมติว่าเราป้อนแรงดันไปที่ สิบห้า โวลต์นะครับ ความต้านทาน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ แบ่งแรงดันมาให้กับทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง นะครับ ทำให้แรงดันตกค่อม วี บี อี ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ เนื่องจากว่าเป็นทรานซิสเตอร์ชนิดซิลิคอนนะครับ กระแส ไอ บี ทำให้เกิดกระแส ไอ ซี เชื่อมต่อไปยังขา ไอ อี นะครับ แรงจ่ายที่เป็น สิบห้า โวลต์ ก็จะถูกส่งมายัง ฝั่งที่เป็นคาโทดของ แซด ดี หนึ่ง นะครับ แต่ว่าแรงดัน วี เอา ก็จะเท่ากับ สามจุดสาม โวลต์ เนื่องจากว่าค่า แซด ดี ที่กำหนดก็คือไม่เกินอยู่ที่ สามจุดสาม โวลต์ นะครับ เพื่อรักษาแรงดันให้คงที่อยู่ที่ สามจุดสาม โวลต์ นะครับ ถ้าจะมองการทำงานสรุปเป็นดังกราฟนะครับ จะแบ่งกราฟเป็น แรงดันแล้วก็กระแสนะครับ โดยแรงดันฝั่งขวามือจะเป็นแรงดันฝั่ง forward bias นะครับ ก็คือแรงดันด้านบวก แรงดันด้านลบนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายมือจะเป็นแบบ reverse bias นะครับ เมื่อกระแสทำงานนะครับ แซด ดี ทำงานนะครับ รักษาระดับแรงดันจนถึงค่า วี แซด ที่กำหนดนะครับ ก็จะรักษาให้คงที่ตลอดเวลานะครับทำให้ แรงดันไม่เกินนะครับ อย่างตัวอย่าง รักษาระดับแรงดันไว้ที่ สามจุดสาม โวลต์ คือค่าของ แซด ดี จะทำให้แรงดัน output ไม่เกินค่าที่กำหนดก็คือ สามจุดสาม โวลต์ ตามค่าของ แซด ดี นะครับ ลักษณะของแรงดันกราฟก็จะคงที่ตลอดเวลานะครับ กระแสก็จะเป็น ไอ แซด นะครับ เป็นกระแสของ ซีเนอร์ไดโอด เป็นฝั่งของ Reverse Bias ก็คือติดลบนะครับ มองเห็นกราฟว่าเป็นการทำงานคงที่นะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทดลองกับวงจรจริงกันนะครับ เพื่อเรียนรู้การทำงานของ ซีเนอร์ไดโอด ครับ เรามาทดลองนะครับ การทำงานของ ซีเนอร์ไดโอด ทำงานอย่างไร เริ่มจาก บี หนึ่ง นะครับ เป็นแบตเตอรี่ เก้า โวลต์ ฐานไฟฉายนะครับ ต่อเข้ากับขา สาม ของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ วี อาร์ หนึ่ง หนึ่งร้อย เค โอห์มนะครับ ขา หนึ่ง ต่อลงกาว ขา สอง นะครับ ขากลาง ต่อเข้ากับความต้านทาน อาร์ หนึ่ง หนึ่ง กิโลโอห์ม ต่อไปยัง ขา อาโนด ของ แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นจุดร่วมระหว่างจุด X นะครับ ต่อเข้ากับ เอส หนึ่ง สวิตช์กดติดปล่อยดับ ต่อเข้ากับขั้วคาโทด ของ แซด ดี หนึ่ง นะครับ ซึ่งรักษาระดับแรงดันอยู่ที่ สาม โวลต์ นะครับ ศูนย์จุดห้า วัตต์ อาโนด ต่อเข้ากับขั้วลบนะครับ ฝั่งที่เป็นจุดร่วมของจุด X นะครับ ของ แอล อี ดี หนึ่ง ที่เป็นฝั่งของขาคาโทดต่อเข้ากับขาอโนดของ แอล อี ดี สอง นะครับ จุดร่วมก็คือจุด Y ต่อเข้ากับความต้านทาน อาร์ สอง ห้าร้อย โอห์ม ครบวงจรที่ขั้วลบนะครับ ฝั่งที่เป็น แอล อี ดี สอง ขาคาโทดต่อเข้ากับ อาร์ สาม ห้าร้อย โอห์ม ครบวงจรที่ขั้วลบนะครับ การทดลองนะครับ ต่อวงจรดังรูป เมื่อต่อเสร็จนะครับ ต่อแบตเตอรี่ บี หนึ่ง เข้าวงจร ค่อยๆปรับ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ หมุน วี อาร์ หนึ่ง ตามเข็มนาฬิกา แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงของ แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ลำดับที่สี่นะครับ ก็คือกดสวิตช์ เอส หนึ่ง ค้างไว้นะครับ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ ค่อยๆปรับ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของ แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็สรุปผลการทดลองที่ได้จากการทดลองนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวงจรจริงกันนะครับ เรามาดูการเชื่อมต่อกับวงจรจริงนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ เก้า โวลต์นะครับ เป็นฐานไฟฉาย ฝั่งที่เป็นไฟบวก ไฟลบนะครับ ขาสามนะครับของ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ขาสามก็คือริมขวาสุด ขาหนึ่งคือริมซ้ายสุด ขาสองคือขากลางนะครับ วี อาร์ หนึ่ง หนึ่งร้อย เค โอห์มนะครับ ขากลางต่อเข้ากับความต้านทาน อาร์ หนึ่ง หนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ ประกอบไปด้วยสีน้ำตาลดำแดงนะครับ สายขากลางก็จะเป็นสายสีแดงนี้นะครับ ส่วนขาหนึ่งของ วี อาร์ หนึ่ง ก็คือสีเขียวเส้นนี้จะต่อเข้ากับขั้วลบนะครับ ขาสาม ก็คือสีเขียวเส้นนี้ ต่อเข้าที่ไฟบวกนะครับ ก็คือแหล่งจ่ายไฟนะครับ จุดนี้นะครับ ปลายขาอุปกรณ์ของ อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อเข้ากับ จุด X นะครับ ที่เป็น จุดร่วมระหว่างสวิตช์กดติดปล่อยดับกับขา อาโนด ของ แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ อาโนด คือตัวนี้นะครับ ด้านในจะเป็นแผ่นโลหะแผ่นใหญ่นะครับ แล้วก็จุดร่วมที่เป็นจุด X นะครับ เราก็จะต่อปลายขาอุปกรณ์ของสวิตช์กดติดปล่อยดับ ก็จะต่อเข้ากับขั้ว คาโทดของ แซด ดี หนึ่ง นะครับ แซด ดี หนึ่ง ก็รักษาระดับแรงดันที่ สาม โวลต์นะครับ ฝั่งที่เป็น อาโนด นะครับ ต่อเข้ากับขั้วลบ นะครับ ลงกาวนะครับ จุดร่วมระหว่าง แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง นะครับ ฝั่งที่เป็นขั้วลบของ คาโทดนะครับ ของ แอล อี ดี หนึ่ง ต่อเข้ากับ อาโนด ของ แอล อี ดี สอง นะครับ แผ่นโลหะชิ้นใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จุดร่วมของ แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ ปลายขาอุปกรณ์ต่อเข้ากับความต้านทาน อาร์ สอง ห้าร้อย โอห์ม เขียวดำน้ำตาล ปลายขาอุปกรณ์ลงขั้วลบนะครับ อาร์ สาม นะครับ ฝั่งที่เป็นขาคาโทดของ แอล อี ดี สอง นะครับ ปลายขาต่อเข้ากับความต้านทาน อาร์ สาม ห้าร้อย โอห์ม เขียวดำน้ำตาลเช่นเดียวกันนะครับ ต่อครบวงจรที่ขั้วลบที่ปลายขาอุปกรณ์ ตอนนี้เราเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะทดลองกันครับ เมื่อเราต่อวงจรดังรูปเสร็จแล้วนะครับ เราจะเริ่มการทดลองโดยการต่อแบตเตอรี่เข้าวงจร ตอนนี้เราต่อไปแล้วนะครับ ก็ค่อยปรับ วี อาร์ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ สังเกตที่ แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง นะครับ ตอนนี้ผมหมุนตามเข็มนาฬิกา เพราะว่า แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง สว่างนะครับ เมื่อหมุนสุด แอล อี ดี หนึ่ง จะสว่างมากกว่า แอล อี ดี สอง นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาก็จะดับทั้งสองดวง หมุนตามเข็มนาฬิกา ก็ แอล อี ดี หนึ่ง สว่าง แอล อี ดี สอง สว่างน้อยกว่านะครับ ขั้นตอนต่อไปกดสวิตช์ เอส หนึ่ง ค้างไว้นะครับ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของ แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง เพราะว่า แอล อี ดี หนึ่ง สว่างดวงเดียว แอล อี ดี สอง ดับนะครับ กดอีกครั้งนะครับ แอล อี ดี หนึ่ง สว่าง แอล อี ดี สอง ดับนะครับ เราจะมาสรุปผลการทดลองกันนะครับ ครับจากการทดลองนะครับเราจะเห็นว่าแหล่งจ่ายนะครับ เก้า โวลต์นะครับ เมื่อเราปรับ วี อาร์ หนึ่ง สามารถปรับค่าได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้า โวลต์นะครับ จุด X นะครับจะมีแรงดันประมาณ สามจุดสาม โวลต์นะครับ แรงดัน ที่ตกคร่อม แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง นะครับ แสงสีแดงนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี แสงสีแดง ก็จะทำงานก็ต่อเมื่อมีแรงดัน หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็แสดงว่า แอล อี ดี หนึ่ง จะมีแรงดันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์ จุด Y นะครับ ก็คือ แรงดันที่จะป้อนให้กับ แอล อี ดี สอง นะครับ เกิดจาก แอล อี ดี หนึ่ง อ่า X นะครับ ก็คือ สามจุดสาม โวลต์ ลบด้วย แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์ เหลือ หนึ่งจุดหก โวลต์ แสดงว่าไม่มีแรงดันเพียงพอที่จะส่งให้กับ แอล อี ดี สอง เนื่องจากว่า แอล อี ดี สอง เป็นสีสีแดงนะครับ ก็คือต้องทำงานที่ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์ แรงดันไม่พอทำให้หลอด แอล อี ดี สอง ดับ เนื่องจากว่ากดสวิตช์ เอส หนึ่ง ค้างไว้นะครับ แรงดันที่ถูกบังคับนะครับ ก็คือ ส่งจ่ายออกไปไม่เกิน V out ไม่เกิน สาม โวลต์นะครับ ที่จุด X นะครับ ก็คือประมาณ สามจุดสาม โวลต์ แต่ว่า แซด ดี จะควบคุมไว้ที่ สาม โวลต์นะครับ ก็ สาม ลบ หนึ่งจุดเจ็ด ยังไงก็ไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด แสงสีแดงก็ไม่สว่างที่ แอล อี ดี สอง นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ เพื่อนสมาชิกสามารถนำความรู้ของซีเนอร์ไดโอดไปควบคุมแรงดันในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่ว่าเราต้องป้อนแรงดันแบบ reverse bias นะครับ แรงดันคงที่จะอยู่ที่ V out นะครับ โดยการที่ แซด ดี จะเป็นตัวควบคุมแรงดันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก รบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้แก่ช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ